Hongyok Hongyok คนประดิษฐ์ค่ะ หนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างเด็กกว่าอายุนะคะ แบบว่าหนูอายุ สิบเจ็ด แต่เหมือน เจ็ด ขวบอะค่ะ เป็นคนขี้เล่นซนๆ กวนๆ ค่ะ แล้วก็ทะเล้นด้วย ความสามารถที่หนูคิดว่าหนูสุดยอดที่สุดในโลกนี้เลยนะคะ ทำหน้าจิ้งจกค่ะ เปรียบตัวเองเป็นเครื่องดนตรีได้หนึ่งชิ้นนะคะ หนูอยากเป็นแซกโซโฟนค่ะ เพราะว่าภายนอกของแซกโซโฟนเนี่ยออกดูแบบ cool ๆ เท่ๆ ใช่ไหมคะ แต่ภายในก็อ่อนหวานเหมือนหนูเลย พอเล่นแซกโซโฟนไปเรื่อยๆเงี้ย หนูก็เลยรู้ว่าแซกอะค่อนข้างแบบว่าเจ็บปากใช่ไหมคะ แต่การเจ็บปากจากแซกโซโฟนก็ดีกว่าลำบากรักคนอย่างเธอนะคะ เฮ้ย หนูเอาใหม่ได้ไหมอะ เป่าแซกอาจจะเจ็บปาก แต่ว่าก็ดีกว่าลำบากรักคนอย่างเธอนะคะ hongyok hongyok คนประดิษฐ์ สมาชิกชั่วคราวหมายเลขสี่ค่ะ